ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย เรามาดูดาวพระราหู นะครับ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน รายได้กระแสเงินสด อันนี้คือ perfect เลย นะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะครับนะแล้วก็ไปกลุ่มกับดาวพฤหัสนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะก็ต้องบอกว่าเงินทองเนี่ยจะเกิดจาก connection เกิดจากความสนิทสนม นะครับในลักษณะต่างๆ จะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยได้เงินได้ทองนะครับบางคนมาสายการศึกษานะครับก็จะมีลูกศิษย์เยอะ นะบางคนมาสายติวเตอร์ก็จะมี คนมาลูกค้ามาอะไรมานะครับให้เราสอนถือว่าโอเคเลยนะแต่มันอาจจะมีลักษณะของการติดต่ออะไรเข้ามาด้วยนิดนึงนะครับนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรดาวใหญ่เดินดีนะตัวเราเองวิ่งไปอยู่ในเรือนการเงินดีอยู่แล้วดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยดาวการติดต่อเนี่ยอันเนี้ยได้ตำแหน่งทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์เลยนะก็ต้องบอกว่าสุดยอดเลยองค์เกณฑ์แปลว่าสูงส่งเกี่ยวเรื่องนั้นๆอุดมเกณฑ์แปลว่าราบรื่นสะดวกสบายอุดมสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าดาวพฤหัสให้คุณเต็มที่นะก็ส่งผลให้ชาวราศีมังกรเนี่ยนะเปรมปรีกันเลยทีเดียวนะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้สบายเลยได้รับการตอบรับที่ดีจากสังคมหรือคนหมู่มากเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ยิ่งยิ่งปังยิ่งยิ่งเฮงยิ่งยิ่งประสบผลสำเร็จไปใหญ่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะได้พระนางมหาการี นะครับ คือไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ทุ่มสุดตัวแล้วกัน นะเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยท่านทุ่มสุดตัวและท่านก็ใช้ปัญญาด้วยนะครับในการทำเราจะสังเกตว่าเนี่ยท่านเนี่ยนะครับต่อสู้กับมารแล้วก็สังหารมารได้นะครับพอเลือดตกพื้นใช่ไหม มันก็เพิ่มขึ้นมาอีก ท่านก็เลยนะครับด้วยใช้ปัญญาเนาะท่านก็เลยกินเลือดเลยนะมารก็จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นอีกแต่ข้อเสียคือว่าบางทีเลือดมารเนี่ยทำให้ท่านคลั่ง นะทำให้คลั่งนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยเวลาจะก่อร่างสร้างตัวหรือทำนู่นทำนี่โอเคลุยไปข้างหน้านู่นนี่นั่นทำดีนะแต่ถ้าเกิดเจออะไรที่มันรู้สึกว่ามันขัดขวางนะต้องมีสติด้วย นะบางทีเราก่อร่างสร้างตัวหรือทำนู่นทำนี่บางทีไปทับเส้นคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับเราก็ดันทุลังเลยนู่นนี่นั่นนะมันก็ไม่ได้นะบางทีมันก็ต้องดูด้วยนะครับว่ามีอิทธิพลไหม <laughs> มีอะไรไหมนะจะทำอะไรยังไงเราได้ไหมมันบางทีมันเจอต่อเตออันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเราจะใช้วิธีแบบโอ้โหลุยข้างไม่ได้นะครับอย่างในภาพเนี่ยมีองค์พระศิวะเนี่ยมานอน นะครับช่วยเตือนสตินะแต่วิถีชีวิตเราเนี่ยบางครั้งถ้าบางทีเตลิดไปบางทีก็ไม่มีใครมาช่วยนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะไพ่ก็มาเตือนว่าเวลาทำอะไรให้มีสตินะครับแต่การที่นะก่อร่างสร้างตัวทำนู่นทำนี่ถือว่าดีการทุ่มสุดตัวถือว่าดีแต่อย่าให้มันเกินไปแค่นั้นเองถ้ามันเกินไปมันจะทำให้เรามีภัยขึ้นมาในอนาคตนะครับก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนไว้นะครับนะ